สวัสดีครับ วันนี้ผมก้องเติมสุข channel ครับ จะพาไปดูเจ้าแมวเหมียวลายสลิดของผมนะครับ เจ้าหลงนะครับ ไปจับ จิ้งจกมาได้จากไหนไม่รู้นะครับ เขามาเล่นคนเดียวฮะที่อยู่ในพื้น แล้วก็ นะฮะ นอนอยู่ตรงนี้ฮะ เล่นเหนื่อยนะครับนอน รอฮะ รอดูกันนะว่าเขาจะเล่นแบบไหนครับผม ไปดูกันเลยฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับช่องกองเติมสุขครับผม เล่นจิ้งจกอยู่นะครับ ไม่รู้ได้มาจากไหนครับ ทำยังไงดีครับ ทำยังไงดีครับ อ้าว อยู่นู่นนี่